นี่เอ้ยต้องรับใบใบมีด
ก็ ปรับที่ล้อก็ได้ครับ หรือปรับเรานั่งอยู่นี่เราปรับนี้ก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าหญ้าสูงเนี่ยแล้วก็ ลอยมันจะลอยเอง
ครับครับ
ครับ
เป็นเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับตัวตัวตัวปรับ
ใช่ใช่ใช่ สตาร์ทเครื่องก็เปิดโช้คทุกครั้ง
ตัวโชว์ทุกครั้งใช่ไหม
เปิดโช้คทุกครั้งแล้วก็บิดสวิตช์เลยครับ ปิดสวิตช์โช้คกลับ อันนี้เดินหน้า นี่เบรกเบรกนี้เบรกเบรก เบรกถอยหลัง
อ๋อมันเป็นเป็นเป็นออออโต้เดินหน้าถอยหลังเลยนะครับ
ใช่ใช่ ไม่ต้องเข้าเกียร์ไม่ต้องเข้าเลี้ยวไปอันนี้คันเร่ง
มีตะกร้าแถมด้วย
มีตะกร้ามีร่มมีมีด
คุณโต้ครับ
มีดจะอยู่
ตามนะ
ให้หัวตัด ให้ให้หัวตัดทำงานนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ เราก็เดินเราก็เดินไปมันก็จะตัด เวลามีหินมีอะไรเราก็ยกขึ้น ป้องกันอันตราย
นี่ตัวยกของ ไอ้พานตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับใช่ครับ เราปล่อยเรายกขึ้นปุ๊บมันจะหยุดเอง ไอ้หัวตัดเราเนี่ยจะอิสระกับพื้นที่ เวลามันขึ้นเนินมันก็จะขึ้นเอง
อ๋อมันจะโยกมันจะโยกโยกมันเองนะครับ
อิสระ ใช่ เราไม่ต้องไปทำอะไรยกเว้นว่าเวลาเราจะหลบ หลบท่อหลบ
อ๋อที่คือว่ามันมันมันจะเป็นท่อเป็นอะไรเงี้ย
มันวิ่งข้ามเองได้ครับถ้าเกิดมันไม่ไม่เป็นอะไรเป็นป่าเนี่ย
เรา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 